พฤกษา รุกขชาติที่ดา ป่า รักปักษา ร้องกู บนสิงค รักอุทัย สว่างกลาง
ทะคือบุญของแผ่นดินประดับดาว ด้วยเรื่องราวแห่งมหาภารกิจ ทุกภาพที่ทรงงานคือการอุทิศ ด้วยทศพิธราชธรรม ด้วยน้ำพระทัย ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด ผ่านเข้าไปในป่าใหญ่ น่ากลัว ทึบแผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตายอยู่แล้วและเหนื่อยด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เสด็จพระราชสมภพมาเพื่อประชาชนโดยแท้ ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงงานหนักยิ่งกว่าข้าแผ่นดินคนใด แม้พระองค์ทรงสถิตอยู่ในสถานะสูงสุด ทรงสมบูรณ์ทุกสิ่ง หากแต่ยังทรงมีพระเมตตาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานทุกสิ่งเพื่อประชาชน ไม่ว่าจะเป็นพระราชทรัพย์ พระวรกาย พระสติปัญญา ทรงเป็นนักคิดที่มีอัจฉริยภาพสูงส่ง ใช้ทั้งศาสตร์ของการปกครองและการเมือง และทรงเป็นนักปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ ทรงเป็นแบบอย่างในการทำราชการ เพื่องานบริการประชาชน เพื่อมนุษยชาติ จงอย่าละความกล้า เมื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุข ที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่า ไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ ด้วยจิตสำนึก ที่จะทำงานตามรอยพระยุคลบาทเพื่อการให้บริการประชาชน พวกเรา จงร่วมจิตน้อมนำวิธีคิด วิธีปฏิบัติแห่งพระผู้ทรงเป็นต้นแบบงานบริการประชาชน มาปฏิบัติงานรับราชการด้วยความเพียร ให้เต็มความสามารถ เพื่อเป็นราชสักการะ เป็นราชสดุดี และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหนึ่ง
พระทูลกระหม่อมแก้ว
ไม้ที่
ครบ50 ปีแล้วที่กรำกราน
ต้องงดงาม
ครองแผ่นดินโดยธรรมเป็นตำนาน ด้วยมหาบุญญาธิการพระจักรี
จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้